รูปคู่แรกในไอจีแกงส้มโพสต์ซีนหวานดาวเผยทริปวัดใจ สิบเจ็ด วันในต่างประเทศ เปิดซีนหวานต้อนรับปีเสือที่ทำเอาหลายๆคนอดอมยิ้มตามไม่ได้เลยทีเดียวค่ะสำหรับคู่ของหนุ่มแกงส้มธนทัศน์หรือแกงส้มเดอะสตาร์และแฟนสาวดาวณัฐภัสสรหรือดาวโอเกะที่เกี่ยวก้อยควงแขนจัดทริปพักผ่อนที่ต่างประเทศนานกว่า สิบเจ็ด วันซึ่งล่าสุดก็ทำเอาไอจีเต็มไปด้วยรอยยิ้มเมื่อหนุ่มแกงส้มตัดสินใจโพสต์รูปคู่กับแฟนสาวครั้งแรกพร้อมเผยทริปวัดใจ สิบเจ็ด วันในต่างประเทศที่พิสูจน์ความรักด้วยว่า จบทริปด้วยการลงรูปคู่ของเรารูปแรกเพราะที่ผ่านมายังไม่เคยลงรูปที่มีแค่เราสองคนเลยที่ตัดสินใจลงรูปนี้เพราะรู้สึกว่าทริปนี้เป็นทริปที่ทำให้เราได้เรียนรู้กันและกันไปอีกขั้นเราสองคนไม่เคยไปเที่ยวด้วยกันนานขนาดนี้แล้วก็เป็นทริปที่เหนื่อยพอสมควรทั้งเที่ยวด้วยทำงานด้วยขนกระเป๋าข้ามเมืองเดินวันละ สองหมื่นเก้าพัน ทุกวันตอนแรกก็แอบหวั่นว่าจะไปทะเลาะกันที่นู่นไหมแอบวัดใจเบาๆอยู่เหมือนกันถึงปกติจะไม่ค่อยทะเลาะกันเลยก็ตามแต่ สิบเจ็ด วันในต่างประเทศอะไรก็เกิดขึ้นได้ แล้วถ้าตีกันคนที่รับกรรมก็คือโอบกับปรางยังคุยกันเลยว่าจะมาตีแตกทริปนี้ไม่ได้นะ และใช่ครับเราจบทริปกันได้อย่างสวยงามไม่ตีกันเลยแล้วก็ได้เห็นหลายมุมของคุณดาวที่ไม่เคยเห็นมาก่อนทำให้รู้เลยว่าเขาเป็นคนมีเหตุผลแล้วก็ถึกมากแค่ไหนดีใจมากๆเลยที่ได้เดินทางไปกับเขาก็ confirm ไปอีกขั้นครับว่าอยู่ด้วยกันได้แล้วเขาก็น่ารักและใส่ใจเสมอต้นเสมอปลายจริงๆและไม่ว่าของที่ต่างประเทศจะแพงแค่ไหนแต่แฟนถูกเสมอครับ งานนี้ก็มีเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงรวมถึงแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์แซวหนุ่มแกงส้มกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ